โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูข้อที่ 10 กันต่อเลยนะครับ ข้อที่ 10 นี้บอกว่า ก้อนน้ำแข็งนะครับ มวลเท่านี้นะครับน้ำแข็งนะครับ มวลเท่านี้ กำลังลอยอยู่ในอ่างน้ำนะครับ มีพื้นที่ภาคตัดขวางนะครับ ของอ่างที่ระดับผิวน้ำเนี่ยเท่ากับ A ตารางเซนติเมตร เมื่อน้ำแข็งนะครับ ละลายกลายเป็นน้ำ หมดทั้งก้อน แล้วระดับน้ำในอ่างจะเพิ่มหรือลดหรือระยะทางเท่าไหร่ หรือเท่าเดิมกำหนดให้ความหนาแน่นของน้ำแข็งนะครับ เป็นเท่านี้จริงๆแล้วนะครับ ข้อนี้นะครับง่ายมากๆนะ ให้น้องๆดูแบบนี้ สมมติผมมีแก้วอยู่ใบหนึ่ง นะ มีระดับน้ำอยู่ตอนแรก ผมใส่น้ำไปเท่านี้ โอเคไหม พิจารณาแบบนี้นะ ผมใส่น้ำไปเท่านี้เลย แสดงว่าระดับน้ำตอนนี้อยู่เท่านี้ โอเคไหมครับ ผมเอาน้ำแข็งใส่ลงไป นะครับ ผมเอาน้ำแข็งใส่ลงไป หลายๆก้อนเลย นะครับ ลองพิจารณาตามนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ น้ำแข็งพวกนี้นะครับ ปริมาตรของน้ำแข็งนะครับ ที่หล่นลงไปนะครับ ใส่ลงไปเนี้ยไปแทนที่ปริมาตรน้ำเดิมทำให้ระดับน้ำที่เคยอยู่ตรงนี้ครับขยับสูงขึ้น โอเคไหม ซึ่งขยับสูงไปเท่านี้ ยกตัวอย่าง คำถามก็คือระดับน้ำอยู่เท่านี้น้ำแข็งอยู่ข้างใน เมื่อน้ำแข็งละลายก็จะไปแทนที่ถูกไหมครับ ดังนั้นระดับน้ำตรงนี้เมื่อน้ำแข็งละลายหมด ระดับน้ำจะเพิ่มหรือลดหรือเปล่าล่ะครับ ก็ไม่ถูกไหมครับ แสดงว่าระดับน้ำเนี่ยยังอยู่เป็นไง เท่าเดิมเลย ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อน้ำแข็งละลายหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยระดับน้ำนะครับ ยังคง เท่าเดิม เมื่อ น้ำแข็งนะครับ ละลายหมด น้องๆลองทำดูที่บ้านก็ได้นะครับ ลองเอาน้ำมาเนี่ยครับ เอาน้ำแข็งใส่ลงไปแล้วก็ดูขีดสเกลไว้หรือว่าเอาสติ๊กเกอร์ไปติดไว้ก็ได้ครับ ตรงขอบแก้วแล้วดูดิระดับน้ำพอมันละลายเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไหม โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ5โอเคนะครับ ข้อนี้นี่ง่ายๆ หมูมาก โอเค